สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาพูดถึงตัวแม่ทัพซามูไรกันอีกสักนิดนึงนะครับ สำหรับตัวที่ผมคิดว่าโกงที่สุดนั้นก็คือตัวนี้เลยนะครับโตคุงาวะ อิเอยาสึครับ แต่ว่าตัวนี้จะโกงยังไงเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันอีกทีนึงนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยก็ฝากผู้สนับสนุนช่องกันอีกเช่นเคยครับ มองหาร้านเติมเงินดีๆ ให้มองมาที่ร้าน Powerpay สะดวกปลอดภัยที่สำคัญประหยัดเงินขึ้นด้วย เพียงแค่แอดไลน์ไปที่ @powerpay ทักแชทคุยกับทีมงาน ทีมงานจะส่งลิงก์เข้าร้านมาให้ เพียงแค่นี้เราก็สามารถเข้าไปใช้บริการร้าน Powerpay ได้เรียบร้อยแล้วครับ หรือจะเป็นช่องทาง Facebook ร้าน Powerpay ก็มีให้บริการครับ เพียงแค่คลิกลิงก์ที่ผมแปะไว้ด้านล่าง description คลิปนี้เลยครับ และทักแชทไปหาทีมงานอีกเช่นเคย ภายในเพจมีโปรโมชั่นต่างๆให้ดูมากมายเลยครับ สนใจเกมไหนก็เลือกเติมได้เลยครับ และที่สำคัญมีเกมบันทึกลับสามก๊กให้เติมด้วยครับ มีโปรโมชั่นดีๆให้เลือกช็อปเพียบ สามารถเลือกช็อปได้แล้ววันนี้ นี่คือหน้าตาของร้าน Powerpay ครับ มีเกมให้เติมหลากหลายทีเดียว อย่าลืมนะครับ ก่อนกดยืนยันคำสั่งซื้อ อย่าลืมระบุการสนับสนุนเป็นช่อง blackz Channel ของผมด้วยนะครับ เพียงแค่นี้คุณก็จะได้การเติมเกมราคาถูก และที่สำคัญคือได้สนับสนุนช่องผมด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูตัวความโกงของ อิเอยาสึนั้น เดี๋ยวเราอัปเดตตัวกิจกรรมตะลุยพันทัพกันสักทีหนึ่งครับ สำหรับตัวกิจกรรมตะลุยพันทัพนั้น ที่ร้านค้านั้นก็จะมีไอเทมให้เราสามารถซื้อเพิ่มเติมได้แล้วนะครับ ก็คือเราดูตรงนี้ครับ ศาสตราเทพ ตรงจุดนี้ก็สามารถซื้อศาสตราเทพขั้นสีทองได้ด้วยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้เล่นสายฟรีสามารถเก็บสะสมขวานเงินมาซื้อตัวศาสตราเทพตรงจุดนี้ได้นะครับสำหรับศาสตราเทพตรงจุดนี้ก็มีให้แลกถึง 4 อันเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ ทำให้เราสามารถสะสมศาสตราเทพได้เร็วขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็จุดต่อมาก็คือตรงอุปกรณ์สัตว์เทพนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะใช้เยอะสักนิดนึงครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเราแลกตรงอุปกรณ์สัตว์เทพตรงจุดนี้ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ ก็จะแบ่งเป็นเกรดนะครับ ก็จะมี 3 เกรดก็คือ ขั้นทองเกรดที่ 1 นะครับ แล้วก็ เกรดขั้นที่ 2 นะครับ แล้วอันสุดท้ายก็คือเกรดขั้นที่ 3 ก็จะเป็นขั้นที่สูงที่สุดณปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครลงตัวสัตว์เทพแล้วยังไม่ได้ตัวอุปกรณ์ของสัตว์เทพตรงจุดนี้ก็น่าสนใจทีเดียวครับ สามารถสะสมจากจุดนี้ได้ด้วยนะครับทำให้เราอัพตัวกำลังรบได้มากขึ้นนั่นเองครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันที่กิจกรรมที่มีคนถามถึงนะครับ ก็คือ ถ้าเกิดเล่นใหม่ในกิจกรรมตัวล็อกอิน 7 วันกับตัวกิจกรรม 7 วันตรงจุดนี้มีอะไรน่าสนใจเพิ่มเติมจากเดิมหรือเปล่านะครับ ตรงจุดนี้ผมก็อธิบายพูดถึงทั้ง 8 วันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขอข้ามไปนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูตรงที่กิจกรรม 7 วันตรงจุดนี้กันครับ สำหรับกิจกรรม 7 วันในวันที่เหลือนะครับ ที่ผมลองไล่เปิดดูตรงจุด ขยายขออภัยครับขายจำกัดเวลานั้น ก็น่าจะไม่มีอะไรที่น่าสนใจเพิ่มเติมนะครับ ที่น่าสนใจก็อาจจะเป็นตัวพวกเศษตัวอุปกรณ์ขั้นสีแดงครับ ตรงจุดนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากใช้ตำลึงทองก็ข้ามไปได้นะครับ แต่จะมีอยู่จุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตรงจุดนี้ครับ ก็คือตัว เศษสมบัติขั้นสีแดงนั่นเองครับ ตรงจุดนี้ถ้าเกิดว่าผู้เล่นใหม่ก็ถือว่าน่าซื้อมานะครับ เพราะว่าในช่วงต้นนั้นเราจะหาเศษสมบัติขั้นสีแดงได้ยากสักนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดใครต้องการให้หาให้ครบ 12 อัน หรือให้ครบทั้ง 6 ตัวละครก็แนะนำให้ซื้อตรงจุดนี้ได้เลยนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ แค่อันละ 300 ทองเท่านั้นเองครับ ส่วนในวันที่ 5 ก็ มีชุดเวทนกยุงนะครับ แต่ว่าชุดตรงจุดนี้ก็ถ้าเกิดว่า รอได้ก็แนะนำให้รอนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่รอนั้นซื้อทั้งหมด เราก็สามารถซื้อได้ทั้งหมด 5 ครั้งนะครับ ก็จะใช้เงินทั้งสิ้น เดี๋ยวผมขอกดเครื่องคิดเลขสักนิดนึงนะครับ ก็จะใช้ทั้งหมด 3,600 ทองนะครับ ตรงจุดนี้ก็เช่นกันนะครับ วันที่ 7 ก็ 3,600 ทองเช่นกันนะครับ ลองประเมินดูนะครับว่าคุ้มค่าไหมถ้าเกิดว่าซื้อมาเราก็จะสามารถรวมกันไปได้ 1 อันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเร่งก็ แบ่งทองมาซื้อตรงจุดนี้ได้นะครับ วันที่ 7 วันที่ 6 แล้วก็วันที่ 5 นะครับ ส่วนวันที่ 4 วันที่ 3 ก็ ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจครับ วันที่ 3 ก็จะมีตัวสัตวเทพขั้นสีส้ม1ขั้นสีส้ม1เซตที่ผมเคยพูดถึงไว้แล้วนะครับ อัปเดตก็มีประมาณคร่าวๆประมาณนี้ครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูความโกงของตัว อิเอยาสึกันครับ ก่อนที่เราจะไปดูความโกงของอิเอยาสึนั้น เดี๋ยวขอพูดถึงแม่ทัพซามูไรในตัวที่เหลือกันก่อนนะครับ สำหรับตัวแรกนั้นก็คือขอพูดถึงที่ขุนศึก ตัวนี้นะครับโมโตจิกะ สำหรับโมโตจิกะนั้นผมใน ID หลักผมก็มีเรียบร้อยแล้วนะครับ ความสามารถตอนที่0ดาวแล้วก็1ดาวถือว่าธรรมดามากๆนะครับ ก็คือ ออก skill แล้วเราก็จะมีโอกาสหลบ skill ศัตรูได้1ครั้งครับ แล้วก็ถ้าเกิดเลือดต่ำกว่า 50% จะดูดเลือด 10% ตรงจุดนี้ถือว่าธรรมดามากครับ การดูดเลือด 10% นี้ไม่มากพอสำหรับให้ตัวโมโตจิกะนี้จะยืนรับ damage ได้มากขึ้นนะครับ จุดที่ดีก็คือหลบ skill ได้1ครั้ง แต่ตรงจุดนี้ก็ถือว่าธรรมดาอีกเช่นกันครับ ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรมากมายนะครับ แค่แทงได้นานขึ้นยืนได้นานขึ้นเท่านั้นเองครับ ถือว่าธรรมดาครับ แต่ข้อดีก็คือเกรดของตัว โมโตจิกะอยู่เกรด 19 เกรดเดียวกับตัวริโป้ครับผมจึงยังจำเป็นจะต้องปั้นครับ และถ้าเกิดว่าปั้นขึ้นถึงประมาณ 4 ดาว ก็จะมีความสามารถเพิ่มเติมก็คือ มีโอกาสติดใบ กับศัตรู2ตัวนะครับขออภัยครับติดใบศัตรู2รอบนะครับ แต่ว่าโอกาสก็ค่อนข้างน้อยครับ แค่ 20% เท่านั้นเอง แล้วก็ ที่เพิ่มมาก็คือมีการดูดค่าโกรธตรงจุดนี้น่าสนใจครับ การดูดค่าโกรธนี้หมายความว่าอะไร เท่าที่ผมเดานะครับก็คือดูดโกรธจากศัตรูมาให้ตัวเราเอง2แต้มนะครับ อันนี้ก็คือจุดที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ถือว่า ยังไม่โดดเด่นนะครับ ถ้าเกิดว่าจะให้ดีก็คือจะต้องมีโอกาสติดใบมากกว่านี้นะครับสักประมาณ 30-40% เนี่ยอาจจะทำให้ดูดีขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวเอฟเฟกต์ใบนี้ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่ ในความคิดของผมนะก็คือเอฟเฟกต์ที่ดีที่สุดนะครับในของเกมนี้นะครับ สำหรับตัวต่อมานะครับ ตัวนี้ก็คือ มิซึฮิเดะ สำหรับมิซึฮิเดะนั้นผมก็ลองสร้าง ID มาสุ่มเล่นนะครับ แล้วก็สามารถหาได้นะครับ แล้วก็ลองนำมาเล่นดูนะครับ ในช่วงแรกที่ตัว0ดาวแล้วก็1ดาวนั้น ถือว่าธรรมดานะครับ แต่ก็ข้อดีก็คือตัว damage ค่อนข้างแรงนะครับ จุดอื่นๆนี้ ที่ดีหน่อยก็คือมีโอกาสติดเผาไหม้ 15% ในการโจมตีปกตินะครับ ทีนี้เรามาดูพอขั้น 4 กันบ้างครับสำหรับขั้น 4 ก็จะเพิ่มความสามารถก็คือลดโกรธศัตรู2แต้มตรงจุดนี้ด้วยนะครับ สำหรับเอฟเฟกต์อื่นๆ ถือว่า ทำ damage ได้สูงขึ้นเยอะทีเดียวครับ แล้วก็เป็นตัว last shot ที่ดีนะครับ ถ้าเกิดเทียบกันระหว่างตัว มิซึฮิเดะกับตัวโมโตจิกะที่เป็นของขุนศึกนั้น ผมว่าตัวนี้ดีกว่าครับ สำหรับตัวต่อมาก็คือจกก๊กนะครับ ตัวเคนชินตัวนี้ ถ้าพูดกัน ในรูปแบบของ skill ก็ เหมือนม้าเฉียวเลยครับ แต่ว่าตัวนี้ดีกว่าม้าเฉียวเนื่องจากตัว เกรดขั้น 19 นะครับ ก็จะเกรดสูงกว่าม้าเฉียวครับ จะทำให้น่าจะโจมตีแรงกว่านะครับ แล้วก็พอเป็น 4 ดาว ก็จะมีความสามารถเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับ ก็คือลดพลังโจมตีของศัตรูด้วยนะครับ แล้วก็มีโอกาส 50% ดูดกดศัตรู 2 แต้ม ตรงจุดนี้น่าจะคล้ายๆกันเกือบๆหมดเลยนะครับ มีการติดพวกดูดกดตรงจุดนี้นะครับ ถ้าเกิดเทียบกันแล้ว โดยส่วนตัวผมมองว่าตัวนี้ก็ ดีนะครับ แต่ว่าที่ผมไม่ชอบมีอยู่อย่างเดียวครับ ก็คือโจมตีศัตรูแค่เป้าเดียวครับ ถ้าเกิดโจมตีศัตรู2เป้า3เป้าขึ้นไป ตัวนี้จะกลายเป็น ผมจะว้าวกว่านี้มากๆเลยนะครับ เพราะว่า มีการทำ damage ที่สูง แล้วก็มีเอฟเฟกต์หลายๆอย่างที่ค่อนข้างดีครับ คราวนี้เรามาดูตัวที่ผมคิดว่าโกงที่สุดกันดีกว่าครับสำหรับตัวนี้ก็คือ อิเอยาสึตัวนี้นะครับ ตั้งแต่0ดาวแล้วก็1ดาวก็ความสามารถถือว่า เด่นแล้วก็ดีแล้วนะครับ ก็คือ ในขณะที่ศัตรูมีเลือดมากกว่า 50% มีโอกาสติดมึนงงครับ ตรงจุดนี้ก็ คล้ายๆกับตัวเตียนอุยกับตัวแฮหัวตุ้นของตัว บุยก๊กนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเอา3ตัวนี้มาเล่นก็จะ stun กันรัวๆไปเลยครับ และเท่านั้นไม่พอครับ ถ้าเกิดว่าเลือดศัตรูต่ำกว่า 50% ก็จะทำ damage เพิ่มขึ้นอีก 200% นะครับ เอฟเฟกต์2อันนี้ถือว่าดีมากครับ ถ้าเกิดศัตรูเลือดเยอะแล้วก็ stun ไว้ก่อน ถ้าเกิดศัตรูเลือดน้อยเราก็ทำ damage ให้ตายไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ลดแม่นยำศัตรูลงด้วยนะครับ 15% ก็ถือว่าเอฟเฟกต์ลดแม่นยำเนี่ยในหลังๆ ถ้าเกิดว่า ทำได้สูงๆนะครับ ก็มีโอกาสหลบศัตรูได้ ถ้าเกิดว่าหลบศัตรูได้1รอบนี้ก็คือเป็นจุดพลิกผันได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูความโกงกันดีกว่าครับ พอถึงขั้นที่ 4 พอการอัพ4ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับ โจมตีด้วย skill ก็จะมีติดเอฟเฟกต์เลือดไหลด้วยนะครับ ตรงจุดนี้ถือว่าไม่เยอะนะครับ ลดแค่ 10% ลด2รอบ แล้วก็เรามาดูเอฟเฟกต์ที่โกงกันดีกว่านะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีแม่ทัพในทีมตายนะครับ ก็จะมีโอกาสแช่ศัตรูทั้งหมด2รอบนะครับ โดยที่โอกาสที่เกิดก็คือ 10% ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่7ดาวกันดีกว่าครับ พอถึง7ดาวเรียบร้อยแล้วตรงจุดนี้ครับ ถ้าเกิดว่าทีมเราตายลงก็มีโอกาส ทำ damage เวทใส่ศัตรู 160% ด้วยนะครับ และที่สำคัญก็คือทำใส่ศัตรูทั้งหมดนะครับ 160% แล้วก็มีโอกาส 40% แช่แข็งศัตรูทั้งหมดเนี่ยครับเหตุผลที่ผมว่าทำไมมันถึงโกงครับ เพราะว่าเนี่ยครับ ขนาดทีมเราตายแล้วยังมีการทำ damage เรียกว่าอะไรเคาน์เตอร์ครับ counter damage กลับไปหาศัตรูไม่พอแล้วก็มีโอกาสแช่ศัตรูทั้งหมดด้วยนะครับ ถ้าเกิดแช่ติดทั้งหมดทีมนี้ก็เรียบร้อยเลยนะครับ มีโอกาส โดนวุยก๊กทำ damage รัวๆไปเลยครับ และที่สำคัญก็คือ ไอเอฟเฟกต์แช่เนี่ยครับจะไป combo กับตัว โจโฉด้วยนะครับ โจโฉโจมตีธรรมดาใส่ตัวที่โดนแช่ก็จะทำ damage แรงขึ้นนั่นเองครับ ก็เป็น combo ที่ดีสำหรับตัววุยก๊กเลยนะครับ น่าหามาใช้งานมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปดูที่ตัวโจมตีธรรมดาสักนิดนึงนะครับ ตรงโจมตีธรรมดาไม่มีบอกว่ามีความสามารถเพิ่มเติมตรงจุดไหนนะครับ น่าจะต้อง อ้างอิงจากตรงจุดนี้ครับ ก็คือโจมตีแล้วก็เพิ่มแม่นเท่านั้นเองครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะมาสรุปนะครับ แม่ทัพทั้ง4ตัวของตัวตู้ซามูไรนั้นตัวไหนดีที่สุด ตัวที่ดีที่สุดอันดับ1สำหรับผมก็คือตัวอิเอยาสึตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่ดีมาเป็นอันดับ2ผมเลือกตัวมิซึฮิเดะหรือตัวของงอกก๊กนะครับ ที่เป็นตัวยิงปืนนะครับ ตัวนี้ จะดีก็คือเราจะใช้แล้วก็จะไป combo กับตัวเอฟเฟกต์ของจิวยี่นั่นเองครับ ก็พวกเอฟเฟกต์เผาไหม้ครับ combo กันได้ถือว่าค่อนข้างดีครับ ส่วนตัวที่3ผมยกให้ตัวเคนชินหรือตัวของงอกขออภัยของจกก๊กนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ทำ damage สูงมากๆ ก็ รูปแบบการโจมตีก็ เป็นข้อเสียเดียวก็คือโจมตีแค่1เป้าครับ แต่ว่า damage ก็ถือว่าแรงครับ ยิ่งในด่านสูงๆก็จะเอาไว้ใช้ ปิดตัว มอนได้ดีขึ้นนั่นเองครับ สามารถโจมตีแบบ one hit อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวที่ผมมองว่าแย่ที่สุดใน4ตัวก็คือ ตัวโมโตจิกะของขุนศึกนั่นเองครับ ซึ่งเป็นตัวที่ผมเล่นเป็นในดีลักซ์ด้วยครับ น่าเสียดายมากๆครับ อยากสลับตัวอิเอยาสึตัวนี้สลับกับตัวโมโตจิกะอย่างมากเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ในเมื่อรูปแบบเกมออกมาเป็นแบบนี้แล้วก็เล่นตามนี้ไปเลยครับ อันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเห็นต่างยังไงก็เอามารีวิว แลกเปลี่ยนความคิดกันได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ การกดไลค์ กดติดตาม และการกดกระดิ่งกริ๊งๆจะเป็นกำลังใจที่ดีอย่างมากในการทำคลิปต่อๆไปของผมครับ ยังไงก็ฝากกดกันด้วยนะครับ และถ้าเกิดสนใจเติมเกมบันทึกลับสามก๊กก็ฝากร้าน Powerpay ไว้เป็นทางเลือกด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ